ยี่สิบหก นะครับ เป็นเรื่องของเมทริกซ์กับการหา determinant ของเมทริกซ์ จากโจทย์นะครับ เป็นการหา det ที่อยู่ในรูปผลคูณของเมทริกซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เมทริกซ์นี้ a ลบ a ลบ root สอง i a ลบ root สาม a ลบ root ห้า a ลบ root เจ็ด i เนี่ยครับ เป็น det ของผลคูณของ สี่ เมทริกซ์ ดูโจทย์แล้วเหมือนจะน่ากลัว แต่จริงๆก็มีคุณสมบัติอยู่ว่า determinant ของผลคูณของเมทริกซ์จะเท่ากับผลคูณของ determinant ของแต่ละเมทริกซ์ย่อย det A คูณ B มีค่าเท่ากับ det A คูณ det B นั่นเอง ไปดูเฉลยกัน สิ่งที่โจทย์ถามคือบรรทัดแรกเป็น det ของผลคูณของเมทริกซ์ก็จะมีค่าเท่ากับ หา det ย่อยของแต่ละเมทริกซ์แล้วก็นำมาคูณกัน เนี่ยฮะ สมมุติเป็นเมทริกซ์ A B C D ก็กลายเป็น det A คูณ det B คูณ det C คูณ det D ตามลำดับ ลองหาสักอัน det A ลบ square root สอง i det เขียนอีกอย่างหนึ่งแทนด้วย absolute ก็ได้ A ก็หมายถึงสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือ A หนึ่งลบ A หนึ่งบวก A ลบ A ลบด้วย square root สอง คูณกับ i i เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์สองคูณสอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ det a ลบ square root สอง ตรงนี้คิดได้ไหมครับ ก็คือเอา root สองไปคูณกับหนึ่ง a ลบหนึ่งลบ a ลบศูนย์เหมือนเดิม หนึ่งบวก a แล้วก็ลบสองลบ square root สอง ตามลำดับ ตรงนี้น่าจะพอทำได้ การคูณสเกลาเข้าไปในเมทริกซ์สเกลาหรือจำนวนจริงนั่นเอง ทีนี้ก็หา det ธรรมดาคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบ คูณลง ก็คูณมา จะเห็นว่าตรงนี้มีลบ a ลบ square root สอง พจน์หลังนี้ใช่ไหมครับวงเล็บหลังเนี่ย ก็เลยดึงลบออกมาไว้ข้างหน้า เพื่อให้มันดูง่ายขึ้น ก็กลายเป็นลบคูณกับ a ลบ square root สอง a บวก square root สอง ลบด้วยหนึ่งบวก a หนึ่งลบ a นี่ไงคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นว่า a ลบ square root สองคูณกับ a บวก square root สอง ก็จะอยู่ในรูปผลต่างกำลังสองนั่นเองก็ได้เป็น หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง square root สองกำลังสองมีค่าเท่ากับสอง เครื่องหมายลบก็ยังอยู่เหมือนเดิม วงเล็บหลัง พจน์หลังในทำนองเดียวกัน เครื่องหมายลบอยู่ที่เดิม หนึ่งบวก a หนึ่งลบ a ก็เข้าสู่ผลต่างกำลังสองได้เป็นหนึ่งลบ a กำลังสองตามลำดับ ก็ไล่มาเรื่อยๆเปิดวงเล็บ นะครับก็เป็นลบ a กำลังสองบวกสองลบหนึ่งลบ ลบเป็นบวก a กำลังสอง ตรงนี้ก็เป็นเรื่องการ แก้สมการ สมบัติจำนวนจริงธรรมดา ได้ เดตของเมทริกซ์นี้นะครับ ก็คือ a ลบด้วย square root สอง i มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ส่วนที่เหลือก็คือ a ลบ square root สาม i a ลบ square root ห้า i a ลบ square root เจ็ด i ตรงนี้คิดในทำนองเดียวกันไปลองคิดเองนะครับ ได้เท่ากับสอง สี่ หกตามลำดับ เราก็จะได้คำตอบหนึ่งคูณสองคูณสี่คูณหก มีค่าเท่ากับสี่สิบแปดนั่นเอง ขั้นตอนที่สำคัญในการแก้โจทย์ปัญหานะครับก็คือขั้นตอนแรกคือตีความให้ออก ว่าเขาถามหาอะไร ให้อะไรมาบ้าง แล้วก็เราจะเลือกใช้วิธีไหน ขั้นต่อมาก็คือเราก็ดำเนินตามที่เราคิดใช่ไหมครับคือตรงนี้ เป็นเดตของผลคูณแล้วก็หาเดตย่อยแต่ละอันมาคูณกัน ก็ตามนี้ ก็สามารถตรวจคำตอบดูได้